เพราะอายตนะเนี่ยเป็นช่องทางของของวิญญาณ ที่เราหูตาหูจมูกลิ้นกายใจจริงๆเราเราเราเสพอารมณ์เราช่องทางของอารมณ์จริงๆก็คือหูกับตานี่แหละ เอออย่างลิ้นเนี่ยเราไม่ได้กินอะไรเราจะรู้สึกได้ไง อืม เหมือนที่เราเคยบอกว่า เราเข้าใจว่าหูได้ยินเสียงเนี่ยเราลองดูจริงๆเขาพูดอยู่เนี่ย หูมันไม่ได้ได้ยินนะเออที่เราเคยพูดอะลองดิแต่ใครเขาพูดให้ฟังนะเราคิดว่าหูได้ยินเหรอ เออหูไม่ได้ได้ยินนะแต่มันมีตัวหนึ่งที่มันรู้อะ แต่พออุดหูปุ๊บเอาไม่ได้ยินเว้ยเห็นไหมมันเป็นช่องทางของมันนะ มันเป็นช่องที่ให้มันไปรับรู้ตรงเนี้ย อีกตัวรับรู้มันก็มีอยู่อ่ะ มันเป็นช่องทางของมันเฉยๆนี่เป็นระดับขั้นต้น
อ้าว
ที่ไปเห็นระดับรูปนาม
แล้วคน แล้วคนที่หูหนวกตาบอดอะพระอาจารย์ที่เขาบอกไม่มีทางบรรลุธรรมได้ก็เพราะอย่างนี้อะสิเพราะว่าอายอายตนะไม่ครบใช่ไหมคะ
ใช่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 มันไม่ครบใช่ใช่ใช่เพราะมันไม่ไม่สามารถได้ยินได้ฟังได้
แต่บอกว่าหูไม่ได้ยิน แต่มันก็มีตัวหนึ่งที่รับรู้ผ่านหูอ่ะ
แต่นอกจากบารมีเขาแต่ถ้าบารมีเต็มก็คงไม่ไม่หูหนวกตาบอดหรอกถ้ามันเต็มอ่ะ
อ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่อันอันนี้คือพูดถึงพูดถึงถ้าคนที่ พูดถึงอายตนะที่รับอ่ะมันก็คือตาเห็นหูได้ยิน
อืม
แล้วมัน
อืมอืม
จะบอกว่าแต่มันก็เป็นธาตุสี่ขันธ์ห้าเนาะถ้าว่าตายไปวิญญาณออกจากร่างใครจะพูดอะไรมันก็ไม่ได้ยินแล้วอ่ะ
คือ
มันต้องวิญญาณเป็นตัวรับรู้อ่ะ
มาเสวยอารมณ์วิญญาณมาเสวยอารมณ์แต่ตัวที่รับรู้จริงๆก็คือจิต แต่จริงๆมันเป็นส่วนเดียวกันเลยที่เราบอกกันแหละ แต่มันมันส่วนฝ่ายรู้กับฝ่ายหลงอืม ไอตัวไอตัวจิตเนี่ยมันรู้อย่างเดียว ไม่เสวยอารมณ์ แต่จิตมันโง่ไม่ใช่จิตมันฉลาดนะมันก็ถูกลากไปด้วยทุกทีอ่ะ มันก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของขันธ์อยู่ ที่เราเคยพูดให้ฟังว่ามันเป็นโคนเชือกกับปลายเชือก
อ๋อ ที่ที่ที่มันเหมือนกับว่าอยู่ติดกับตัววิญญาณเลยวิญญาณไปรับรู้อะไรไอ้ตัววิญญาณก็เกาะเกี่ยวอารมณ์ไปแต่ตัวจิตที่มันเหมือนกับว่ามันเป็นหางไปด้วยเนี่ยมันก็แค่รับรู้เฉยๆแต่มันไม่ไม่อะไรอ่ะ
ใช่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 มันปฏิเสธอะไรก็ไม่ได้มันปฏิเสธอะไรก็ไม่ได้มันรู้อย่างเดียว
อ๋อ มันเหมือนติดหางเล่ไปด้วยอะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เออถ้าจะพูดภาษาคนก็เป็นอย่างนั้นแหละ เพราะมันไม่มีมันไม่มีปัญญาที่จะจะถ่ายถอนตัวมันออกได้เพราะมันเป็นขันธ์ แต่มันอยู่ในฝ่ายของกุศลคือฝ่ายที่ไม่ไม่ปรุง แต่ตัวที่ปรุงอ่ะตัวที่ไปรับไปเสพอารมณ์อ่ะคือวิญญาณ มันไม่มีใครพูดแบบนี้หรอกเพราะเขาไม่เห็นแต่เราที่เรา เรามาในตรงเนี้ยเพราะเราเห็นที่เดียวเราไปเห็นทั้งวิญญาณเห็นทั้งจิต
เอาแล้วถ้าที่บอกว่าเชือก
มันอยู่คนละที่กัน
เชือกขาดอ่ะก็แสดงว่าวิญญาณกับจิต มันแยกออกจากกันที่มันไม่ไปหางเล่ด้วยกันก็คือมันแยกออกจากกัน
มันขาด ใช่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  ใช่ใช่ใช่
เหมือนปลาต้องโกะที่ถูกแยกเลยอ่ะ เอ๊ะเหมือนเหมือน
แยกไม่แยกถ้าเห็นมันแยกหมด แต่มันก็ยังยังเป็นขั้นในนั่นอยู่ยังเป็นขันอยู่
เป็นความเข้าใจ
ไม่ ไม่ไม่ต่อให้เห็นจิตเห็น เห็นจิตจิตไปเห็นวิญญาณเอาง่ายๆอ่ะ แต่การให้ค่าทั้งหมดมันมาจากตัวเนี้ย
โอ้ใช่ใช่
อืมมาจากตัว
มันมันเห็นเวลามันเห็นนะมันเห็นคู่กันจริงๆตัวหนึ่งปรุงตัวหนึ่งเฉยไม่ทำอะไรเลยอ่ะเป็นเหมือน
นั่นแหละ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 เขาเรียกว่าจิตเป็นเห็นวิญญาณที่เขาเรียกว่าจิตเห็นจิตอ่ะ
อ๋อที่ที่คนอื่นสายอื่นเขาเรียก
แต่เราเราใช้เออใช่ใช่ใช่แล้ว
จิตตัวนอกจิตตัวใน
เออที่เราพูดอย่างนี้เพราะว่าเราเห็นเห็นครั้งเดียวในทีเดียวไงอืม เราไม่ได้เห็นความคิดนะครั้งแรกอ่ะอืมเราไปเห็นในตัวนี้มันปรุงอารมณ์ เออ แต่ไปนึกถึงหลวงพ่อมั่นที่บอกว่าจิตเป็นธาตุรู้สิ่งทั้งหลายเป็นตัวถูกรู้เราก็นึกขึ้นมาว่าเอ๊ะมันมันความหมายนี้คืออะไร
อืม
นั่นแหละมันก็แยกฟุบเลยรูปนาม
เออ
อืม
เออที่เขาที่บอกว่าจิตมันโง่ก็มันโดนวิญญาณลากไปมันก็ไปด้วยเฉยๆอ่ะมันไปแต่มันไม่ทำอะไรนะมันไปเฉยๆมันรู้โง่ๆของมันอ่ะ
ใช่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  ก็เพราะมันเป็นขันไง มันเป็นขันฝ่ายรู้ รู้อย่างเดียวไม่ปรุง แต่วิญญาณนะมันปรุง
อ๋อฝ่ายหลงวิญญาณมันไปร่วมด้วย
ไอ้ตัววิญญาณนี่แหละตัวตัวตัวนั่นน่ะ ตัวให้ค่ากับสิ่งนั้นสิ่งนี้ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
อืม ไปเล่าให้ครูบาอาจารย์บางคนฟังที่เขาบอกเขาบรรลุธรรมอะเขาบอกว่าเอาแล้วจะไปเห็นแยกไปเห็นมันทำไมไปแยกมันทำไมไปสนใจมันทำไมอ่ะเนี่ยคุณไม่รู้เฉยๆเนี่ยคุณไปเห็นคุณไปสนใจมันน่ะเนี่ยเขาว่าแบบนั้นกลับมาสองคนแล้ว
แต่วัน อืมก็เขาไม่เห็นไง
เออแต่แต่มีแต่มี
แต่มานั่งไล่สภาวะกันดิ
อืม อ่า
ไล่สภาวะตายหาหมดอ่ะ
อ๋อแต่แต่แต่มีคนหนึ่งบอกว่าคุณเห็นแต่ว่ามันยังแล้วใครเห็นล่ะ เมย์ก็บอกว่าเอาก็หนูไงเห็นใช่ก็ยังมีคุณไงเป็นคนเห็นน่ะ เพราะคุณติดว่าคุณเห็นไง
อืมมันไปไปไปบัง
แล้วเมย์ก็ถามว่า แล้วเราแล้วเมย์แล้วเมย์จะออกจากจากการเห็นนี้ได้ไงอ่ะก็ก็มันเห็นน่ะ
อืม
มันออกไม่ได้มันต้องสว่างเอง แต่แต่แต่คนที่ชี้เมย์แบบเนี้ยเมย์ก็ไม่ได้ไม่ได้ลงใจกับเขาอะแต่ว่าแนวทางที่เขาสอนนะมันก็
เพราะระดับความเข้าใจอ่ะมันก็เข้าใจแหละเพราะมันเป็นระดับความเข้าใจเขาพูดมาเราก็เข้าใจแต่เราไม่ได้ออกจริงๆไง อืมคำว่าออกจากขันเนี่ย หรือว่าขาดจากขันเนี่ย ขาดจากขันมันสูงเกินไปไงมันจะไม่ออกก่อนมันถึงขาด ถ้าขาดจากขันก็ใช้ขั้นเปรียบเทียบในสมมุติก็คืออนาคามีเนี่ยขาด ขาดจากกามอ่ะมันต้องขาดเองเนี่ย อืม โสดาบันก็ยังเสพกามอยู่สกิทาคาก็น้อยมาก แต่พูดแบบภาษาที่ขั้นตอนนะแต่มันไม่ได้มีอยู่จริงนะไม่ได้มีอยู่จริงแต่อนาคามีเมื่อไหร่อ่ะ
อืม
อืมอ่ะแต่ว่าไม่ไม่ไม่คล้องอ่ะไม่คล้องกับขันอ่ะอันนี้แยกเลย
อืม อืม
เพราะถ้า โสดาบันกับสกิทาคาเนี่ย ยังเสวยอารมณ์อยู่ แต่ว่าเสวยนิดเดียวเสวยแล้วตัดเสวยแล้วตัด เหมือนว่ามีผัวมีเมียได้เนี่ยแต่ไม่ยึดมั่นถือมั่น ว่านี่เมียกูได้ใครมายุ่งไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยมันไม่มีมันจะมีผัวใหม่เออมีมีเออมียินดีด้วย ไม่มีการหวงไม่มีการอะไรนั้นเนี่ย เพราะว่าถ้ามันมีอารมณ์แบบนั้นอยู่มันก็เป็นขันธ์ ไม่อยากได้อยากเป็นอยากมี เอออ่ะ ภาษาของนี่เป็นอริยบุคคลเนี่ยไม่อยากได้อยากเป็นอยากมี เออพระก็ไม่มีศีลก็ไม่มีธรรมก็ไม่มี อืม เหมือนเราไม่รู้จักทองอ่ะเราก็รู้อย่างนี้พอวันนึงมีทองก็แค่นั้นแหละมันก็มีมันก็รู้ว่าทองเป็นอย่างเงี้ยพอเรารู้จักทองอ๋อทองเป็นอย่างงี้ตะกั่วเป็นอย่างงี้ อันนี้เขาชุบทองชุบอะไรมันดูออกหมดอ่ะอืม ถึงบอกว่า มันนอกเหตุเหนือผลนอกเกิดเหนือตายอ่ะ เพราะระดับโลกเนี่ยระดับตำรับตำราหรือการพูดคุยกันมันเป็นระดับเหตุผลหมดอ่ะนอกเหตุเหนือผลจะอธิบายไงอ่ะ นอกเกิดเหนือตายไม่ใช่บอก ไม่ไม่ได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดใช่ไหมนอกเหตุเหนือผลนอกเกิดเหนือตายยังมาพูดว่าเกิดหรือไม่เกิดอยู่เออ มันต้องมีอยู่แค่ไม่เฉลียวใจคนเฉลียวใจมีน้อยมากน้อยมากๆนะ ถ้าสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดไม่ได้เป็นสิ่งที่เราเข้าใจได้ มันต้องไปรู้ไปตรงนั้นมันจะเข้าไปตรงนั้นนะไม่ใช่รู้มันต้องเข้าไปตรงนั้นมันถึงจะเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นยังไงมันถึงจะ มันถึงจะอ๋อ จะบอกเลย กิเลสปกป้องตัวเอง การเถียงกันพยายามอธิบายนู่นนี่นั่นอ่ะอืมการปกป้องตัวเองทั้งนั้นแหละ แต่คนที่เขาได้แล้วจะบอกให้เขาใช่ไม่ใช่เขาปลอมเขาจริงเขาเท็จอะไรเขาไม่เถียงแล้วเขาก็เฉย ไม่ได้อยากเถียงหรืออยากชนะหรืออยากพูดให้เขาเข้าใจไม่ไม่พูดหรอกไม่เชื่อไม่เชื่อเรื่องมึง อืมเขาไม่พูดต่อหรอกอืม มันต้องมีสภาวะรองรับแล้วมันคุยแล้วมันคุยภาษาเดียวกันถ้าไม่มีสภาวะรองรับอ่ะ มันมีทางหรอก บอกไม่ต้องไปแทรกแซง ไม่ต้องไปผลักไม่ต้องไปด้านมันอย่างนี้ คนธรรมดาเขาไม่แทรกแซงเลยนะเขาเป็นปุถุชนเนี่ยเขาไม่เคยแทรกแซงนะเขาใช้ชีวิตเขาไม่เคยไปเอาคิดจะไปเห็นความคิดที่ว่าจะจัดการกับตัวเองได้ไม่ฝืนไม่ฟื้นอ่ะ เออ ท่านบอกให้เดินสวนโลกอ่ะเดินสวนกระแสโลกเดินออกจากโลกอ่ะอันเนี้ย เออมันมีมีตัวเองเดินออกไปมันมีตัวเองที่เป็นคนที่กระทำอ่ะแต่มันเกิดจากตรงนี้แหละมันถึงออกจากโลกได้ เหมือนเราจะออกจากคุกอ่ะเราไม่ออกจากคุกเราจะรู้ได้ไงว่าเราออกจากคุกอ่ะ เออมันต้องมีสภาวะมันต้องมีให้ให้เราเขารู้ได้อ่ะ สภาวะมันหลอกไม่ได้ อยู่ไปพูดเรื่องนี้นิพพานเป็นอย่างนี้อรหันต์เป็นอย่างนี้คนมันก็จะไปเอาตรงนั้นเลยไง โอ้มันเป็นอย่างนี้เอาตรงนี้เลยเนี่ยเรียบร้อย อันนั้นเป็นโลกิยะโลกุตระมาอยู่โลกุโลกุตระเลยโลกิยะไม่ต้องไปทุกข์ไม่ต้องไปให้ค่าไม่ต้องสนใจมัน <laughs> เห็นไหมยังกินข้าวยังอะไรยังคุยยังง่วงยังเจ็บยังป่วยอยู่เลยก็ถ้าสี่ขันธ์ห้ามันก็เป็นมันอย่างนั้นขันธ์มันก็เป็นอย่างนั้นอืมก็รับรู้อารมณ์ไปอะไรไปเสพไปอะไรไป แต่ถ้าทุกข์น้อยลงมันก็เสพน้อยลงแค่นั้นเอง เสพน้อยลงมันก็หมดมันก็ขาดมันก็จบได้อืม อยู่ๆไปให้ค่าแล้วก่อนแล้ว เป็นบรรลุก่อนบรรลุอ่ะ แต่เชื่อสิ่งนี้อุปทานก็พร้อมครอบอยู่แล้วอ่ะ เหมือนเราไม่เคยเห็นผีแต่กลัวผีอ่ะ มันกลัวตายไง กลัวเป็นอันตรายกลัวนั่นกลัวนี่อยู่กันเนี่ย แต่เหนือบุญเหนือบาปนี่จะมานั่งพูดอยู่ทำไม มันก็ชี้ให้คนเข้าไปตรงนี้เออแค่นั้นเอง จะบอกว่า มันจะเป็นกลุ่มคนกลุ่มคนกลุ่มคนนะคนแสวงหามันก็เป็นเหยื่ออยู่นั่นแหละถ้าเชื่อเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยเพราะอะไรอย่าลืมนะคนที่เชื่อเนี่ยคืออีตัวแสวงหานะตัวตัวนี้ล้วนนะขันธ์ล้วนเลยนะ ตัวอยากตัวพ้นตัวนี้มันกิเลสหมดเลยนะ เราไปปฏิบัติธรรมมันก็ตัวนี้แหละมันปฏิบัติเออ พูดถูกใจก็เชื่อแล้ว น่าศรัทธาก็เชื่อแล้ว พร้อมหลงอยู่แล้ว แล้วสิ่งที่พระเจ้าพูดไม่ไม่ใช่รู้แบบที่เข้าใจได้อืม มันต้องเข้าไปตรงนั้นถึงรู้ได้ เอาสภาวะมานั่งไล่กันเนี่ยตายหาหมดอะ รู้เลยอะเป็นอะไรเป็นอะไรอะ แต่ผมไม่มีอะไรเลยไม่ต้องไปทำอะไรเลย คนธรรมดาเขาก็ไม่ได้ทำนี่ เออคนทั่วๆไปปุถุชนทั่วๆไปเขาไม่เคยฝึกเคยอะไรเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
อืม บางคนเขาก็ไม่ให้ค่ากับสภาวะไงคะเขาก็บอกมันก็คือการปรุงแต่งอะทำไมไม่ใช้ชีวิตไปล่ะ
ไม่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 ส
อืม
สภาวะมันไม่ได้การปรุงแต่งหรอกสภาวะมันก็เกิดจากเรา มันเหมือนเปรียบเทียบเราไปจับไฟมันร้อนอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ
ลมพัดถูกเลือดถูกที่อาการนั้นเป็นยังไงไงมันรู้ของมันอ่ะอันนี้แบบแบบทางโลกนะ
อื อาการอะ
สภาวะมันก็เป็นเส้นทางมันเป็นเส้นทาง ที่บอกว่าเราจะรู้ได้ว่าเออมันเกิดตรงนี้ ก็ความไม่ยึดมั่นถือมั่นแต่เราไปฝึกไม่ยึดมั่นถือมั่นตั้งแต่แรก
อืม
มันก็คิดเอา
เขาก็ว่าเราไปให้ค่ากับสภาวะอีก
อืมไม่ แรกแรกแรกไม่ให้ค่าหมายความไม่ยึดมั่นถือมั่นในสภาวะนั้น ไม่คำมาตีความไปอีกอย่างนึง
อืม
อืม เราไม่ได้เชื่อตัวเองอ่ะเออสภาวะเกิดแล้วก็เออเกิดเลย เกิดแล้วเราก็รู้มันก็จบ ไม่ได้ไปยึดแต่สภาวะนั้นว่าจริงหรือไม่จริงแต่พออธิบายมาก็อธิบายได้แค่อธิบายสภาวะ เออจะไปบอกว่ายึดมั่นถือมั่น มันไม่ได้ยึดกับสภาวะอะไรทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าไปฝึกไปจัดการว่าไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นไม่ต้องเอาสภาวะสภาวะมันก็เป็นเป็นเหมือนห้องห้องที่มันจะผ่านไปทีละชั้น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 เราเรียนทำไมเรียนปหนึ่งแล้วมันไม่ไปอยู่ตรงด็อกเตอร์เลยอ่ะ เออ มันเรียนได้ไหมเออไม่ต้องไปเรียนประถมอ่ะไปอยู่ปด็อกเตอร์เลย เออไม่ต้องเอาให้ค่ามันไอ้พวกชั้นประถมนี่มัน ที่สุดตมัตวิอยู่ดีไปเอาด็อกเตอร์เลยอ่ะมันได้ไหม แปลความหลุดพ้นเลยอ่ะ แปลความไม่มีเลยอ่ะมันได้ไหมอ่ะ อืมก็ได้แค่อุปทานครอบงำเราเฉยๆเนี่ย เพราะอะไรเราเดินมรรคด้วยความคิดแต่ ความคิดมันก็หลอกเราอ่ะ พอเราเชื่อว่าสิ่งนี้มีสิ่งนี้จริงสิ่งนี้ถูกอุปทานมันก็เล่นเราแล้ว พระพุทธเจ้าพูดเรื่องการละอุปทาน เออ เป็นพูดเรื่องการละอุปทาน ก็การให้ค่าทั้งหมดอ่ะก็เป็นอุปทาน แต่ไปบอกมันไม่มีอะไรเลยเนี่ย เนี่ยเราให้ค่ามันแล้วตอนไปตรงนั้นแล้วเราจับตรงนั้นมาฝึกแล้วไง จับตัวนั้นมาตั้งแล้วไง ถ้าไปนั่งไล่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 สภาวะเนี่ยสภาวะมันก็เป็นเป็นเป็นเหมือนว่าขั้นตอนในการที่ สอบผ่าน แต่ไม่ไม่ไม่ใช่หมายว่าว่า ไปยึดสภาวะ ถ้าคนมาถึงนี่เขาไม่มียึดอะไรนั่นแหละ เขารู้ว่าเอออะไรเกิดเอออ๋อมันก็เออผ่านไปแล้วก็ผ่านไปแต่แรกๆมันยึดทนมันยึดทุกคนแหละผมเกิดสภาวะอะไรขึ้นมามันโอ้โหบางคนนี่โอ้โหปากปีบบึ้มอะไรเงี้ยเนี่ยมันไปยึดแต่ถ้าไม่มีคนบอกมันยึดอยู่นั่นแหละ ถ้าไม่เชื่อมันก็หลงตัวเองอยู่นั่นแหละ รู้มันจะไม่หลงหลงมันจะไม่รู้ ความมืดความสว่างมันจะไม่เกิดขึ้นพร้อมกัน ความรู้กับความหลงก็จะไม่เกิดขึ้นพร้อมกัน แม้กระทั่งพูดว่าดับไม่เหลือ เออ มันไม่ใช่ว่ามัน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 ไม่ได้เหลือไม่มีเชื้อ อะไรอย่างเงี้ยถ้าพูดมันก็อธิบายยากไปหมดอ่ะ เออมันต้องมันต้อง เข้าไปตรงนั้นจริงๆถึงจะเข้าใจว่ามันคืออะไร มันต้องถึงตรงนั้นน่ะถึงจะเข้าใจเอาไง อย่างเงี้ยเด็กเป็นยังไงตอนเราเป็นเด็กเราไม่รู้หรอกโตเป็นยังไง ตอนเราเป็นหนุ่มเราก็ไม่รู้หรอกแก่เป็นยังไง อืม พอเราเริ่มแก่ยังไม่แก่มากเราก็ไม่รู้หรอกแก่มากเป็นยังไงเขาบอกขาสั่นเดินไม่มีแรงนู่นเราไม่รู้หรอก พอวันแก่ขึ้นมาโอ้แก่เป็นอย่างนี้เองเห็นไหม มันต้องถึงเวลาของมันน่ะ มันถึงรู้อ่ะ มันต้องถึงตรงนั้นน่ะต้องเป็นตรงนั้นน่ะถึงรู้อ่ะ เออจะเอาเด็กเอาเด็กไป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 ฝึกแบบคนแก่หรือเด็กแบบแก่เป็นอย่างนี้ไปเอาแก่เลยอ่ะ เออไปทำตัวให้แก่มันแก่ไหมอ่ะ เออ ต่อให้ทำหลังงอเคี้ยวหมากไปถอนฟันให้หมดเดินหลังค่อมอ่าหนังหนึ่งก็ไม่เหี่ยวมันก็ไม่เป็นอีกมันก็ไม่ใช่อีกอารมณ์มันก็ไม่เป็นเออ ร่างกายมันก็ไม่ได้เป็นอ่ะ การที่เสวยอารมณ์เสพอารมณ์ตรงนั้นมันก็ยังไม่มีอ่ะ เออต้องไม่ถึงไม่มีทางรู้อ่ะ พอถึงก็รู้เลยอ่ะ มันต้องถึงมันต้องถึงตรงนั้นถึงรู้ว่าอ๋อตรงนี้ที่ท่านพูดไว้คืออะไรอืมมันต้องถึงตรงนั้นถ้าไม่ถึงตรงนั้นมันก็นี่แหละ มุมนั้นมุมนี้ไอ้นั่นผิดไอ้นี่ถูกต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เนี่ย ไม่ยินดีไม่ยินร้ายเอออย่างเงี้ย เดี๋ยววันหนึ่งเราคงไม่พูดจริงๆเนี่ยพอพูดไปมันก็นั่น อืม จะบอกว่าเราพูดไม่เหมือนคนอื่น มันก็ใช่พูดไม่เหมือนคนอื่น แล้วคนอื่นก็พูดกันไปเยอะแล้วไง นี่ เหมือนเรานั่งรถไปที่ใดที่หนึ่งไม่มีทางเห็นเหมือนทุกคนหรอก ในรถคันเดียวกัน บางคนเผลอหลับบางคนหันไปข้างนั้นก็ข้างนี้ก็ไม่เห็น บางคนนู่นนี่ด้านก้มลงก็ไม่เห็นตรงนี้แล้วอะไรเงี้ย เออแต่คนที่มันสั่งสมมาอะไรมามัน เป็นคนขับอย่างเงี้ยแต่คนขับมันไม่หลับมันไม่เห็นหมดอะ แต่ทั้งทั้งทั้งขบวนรถมีคนขับคนเดียวนะอย่าลืมนะ เพราะฉะนั้นคนที่จะมันจะขึ้นมามามาเป็นรู้อะไรเงี้ยมันน้อยมันน้อย ไปฟังเขาเล่าต่อแล้วเอามาถ่ายทอดมันก็ไม่ใช่แล้วไปเอาความเข้าใจไปไปได้ยินได้ฟังไปนู่นนี่เอาตรรกะของตัวเองเอาสิ่งที่ตัวเองประสบการณ์ตัวเองมา แล้วเชื่อตรงนั้นปุ๊บมันบล็อกแล้วนี่แน่บล็อกเลยฮะ อืม ไม่มีใครไม่มีใครขวางเราได้หรอกนอกจากเราขวางตัวเอง เชื่อเมื่อไหร่ก็ตกหลุมมันนั้นนะ มันไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้เกิดจากการฝึกด้วยมันขาดของมันเองอะ แบบเชือกขึงอยู่แล้วเราไปตัดให้มันขาดอย่างเงี้ย อันนี้มันไม่ได้ขาดเองนะคนที่เห็นก็รู้ว่าเรียกมันรอยตัดหรือว่ามันขาดเอง เพราะเชือกก่อนมันจะขาดมันต้องผุต้องเปื่อยต้องกร่อนต้องให้นั่นไปตามกาลเวลาจนกระทั่งมันหลุดมันขาดออกไป พอมันขาดแล้วมันต่อไม่ได้อะไรเนี่ย อืม ดึงมาก็ไม่ต่อมันผูกปมไม่ได้ แล้วเชือกมันก็ไม่พร้อมมันสภาพของมันมันก็ นั่นแหละมันมันเอามาผูกมันนั่นไม่ได้อีกแล้ว